พิง จ้าเอ๋สบายดีป้าลุงนุลูก เอ๊ะ สบายดีป้าลุงเว้ยเราไม่เคยได้โต๊ะน้อยเฮ้ย ได้เห็นโต๊ะน้อยเลยไม่ยอมลงเลย เอาทั้งพูดรักอันไปหามะเขือพวกคือตากหมูแทนนะ ผลเชิญมาบ้านมันเกิดไปหาช่องมาขบเขือหู โอ้สบายดีแม่น้องเชอ โห ไปหารอบมาเครื่องปลูกเครื่องพังนะผู้แล้วไงมาวันเกิดลูกสาวเราสบายดีป้าลุงลูก บิวบิวมาพี่หันมาพี่ บิวหันมาพี่ลูก หุ่นเจ้าภาพกำลังมาพอเจ้าของวันเกิด โดยวันนี้กลับมาวันเกิดของน้อง ยัง เอเวลบ่หรือน้องเปลแหละ ผู้น้อยเพิ่นเนาะจำชื่อเพิ่นบ่ได้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นของบ่เสียง เลยไปใส่บ่ไล่ค่ะต้องตีบอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม ยังดุ หมูดินแซ่บบ่ลงไปได้ได้โตะ ข่อยสิได้ขอนะบ่เสียงเมื่อแล้วโตะนี่มาแล้วก็บ่ยอมลงเลยโตะน้อยนี่นะ
ดีแล้วว่าพอดีแล้วแต่ก้อยอยู่เลย
ใช่ ใช้ดอกใช้ เอ้ย อ่าตัวยังอันนั้น อังบ่บุญ อังบ่บุญมาได้บ่ยังวะน่ะกองมันนุ่มมันน่วยแท้ อันนี้ลูกเจ้าเจ้าเจ้าลูก อ่า โอ้ย
เฮ้ย เอาเลยเนาะ ไปพักเด้อสงอ่างกีบเด้อ
โดย ปาโต
มีแต่พักงาน
มีแต่ภาคการนี่
โอ้ยกินปลาผมมี
แจกแจกพักกุละทงบ่ มีพักกุละทงคนละ
แม่น
สบายดีเด้อทางมาบุญสารวันโดย อ่า มีแต่พักคนละทุงหาพันกีบพอชื่ออยู่ได้มีมีมีน้ำไอมีแจวพร้อม
มุกตังหอยดิ
แมนโอ้โห โดย พอคนจัดเต็ม อืม อืม ไป ถ้าต้องเป็นเนื้อมันมาป่ะ อืม ลูกสาวข่อยติดโต๊ะ หูตุนชวายย่อโต๊ะเข้าไปน้ำ เซ็ตบาทนี่ จะยังเป็นยังบาทนี่ อ่าโต แม่น งาน งานมันเกิดกับงานมันเกิดเด็กน้อยคักอีดี <coughs> อืมโห <laughs> อ่าเนี่ย อันนั้นขนมเนี่ย ของเอ้ยบิวกับของน้องพิงเด้ออ่ะผู้ชมอ่ะให้ให้เอ้ยไปลูกไป ให้เอ้ยไป ของน้องพิงกับของเอ้ยของน้องบิวเด้อไปให้ไปว่าไอ้ไป
เจ้า
เออเอาแม่ <coughs> เราไปเด้อผู้ <coughs> ขนม
ใจรถบอก
อืม อ่า ฮะ ลูกสาวข่อยคือชิมักแห้งมึงไหนวะ เออ เพิ่งสบายหายเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสบายให้นั่งเบิ่ง
พี่พี่มานั่งพี่ลูกมานั่งพี่ อ่านั่งนั่งเออโอเคโอเคเอา โอเคโอเค
ให้มันกันว่า กักวิวดู
แม่ลูกสาวข่อยนะ เดี๋ยวบ่งปุ้งผู้ แฮปปี้เบิร์ดพุ่นเค้กก้อนใหญ่
ก็ไม่เนี่ย
มักเลย ข่อยชื่อชื่อตัวอีแดมาให้ลูกสาวข่อย
อันนั้นน้องหลงนะ
รัก
แม่มีลูกนางลูก
รักษาเลย ผู้ใหญ่ทั้งพูดรักษาเลย
ไปทางไหนไปทางนั้นเบิ่งกันนะ
โอ้ปรุงน้องหอยคักแท้เนาะ
อ่าสิทวงว่าหมมีเนาะทวงว่ามี
ใจห่อนเลย มาแต่ก่อนหมู่
โอ้
เปล่าว่า
นั่งลง
มาแล้วงานกันเนาะ
นั่งลงนั่งลงฝึกนี่ นั่งลง ได้
โย่
ก็ก็บอกด้วยแต่ว่าใส่เพิ่นไว้
เชิญ
อืม
สี่ปีแล้วสี่ปีแล้ว นี่แค่อีกตัวผู้ประชาชน
อืม
บอกเดี๋ยวจะลงย้อนหลังให้เจอดิ
ย้อนหลังเลย ย้อนหลังเลยนะ
เอออยากไล่วันนี้ อยากไล่น้ำเอื้อยวันนี้
เปล่านะ แต่ว่าแล้วจะเกิดว่าสิว่าอยู่
ให้ให้น้องนะลูกให้น้องนางแน่
ป่า
โอ้
ที่จะว่าเสีย
หายหายเอื้อยเลยที่จริงตู้เอื้อยไปให้เขาเจ้าอีกเลยเขาเจ้านั่งบ่ได้บาทนี่ อืม งานมันเกิดเด็กน้อยคักอีดีเนาะเฮ้ยขึ้นๆเนาะ งานเกิดผู้เฒ่าได้เห็นนางงอยๆเงี้ยว
เอาดิ
อืม มันเกิดผู้ใหญ่เชิญเด็กน้อยติบาทเดี๋ยวบ่เชิญผู้ใหญ่
เชิญนะ
เฮ้ยตีเว้ย อย่าๆน้องลูกหล่ะอย่าๆน้อง โอ้กำลังตื่นเต้นกันยังอะนะ ก็ออกไปเบิดผู้ ป้า ไม่ยังพิงกี้จะอยู่คนเดียววะลูกวันนี้อ้าอยู่กับไอเชอร์วันนี้ โอ้
ระวังโต๊ะเด้อเด้อ
เพิ่นเพิ่นในเฮือนเพิ่นบ่มีหรอกเพิ่นบืนขึ้นบ่เป็นติเพิ่นบัด <laughs> เฮือนเพิ่นบ่มีโซฟาเด้มี
เอ็มซี
เอ้ยเชอร์เบิ่งดูเบิ่งเด้อแม่เชอร์เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อันผู้เอ้ยเลยฮะ
อืมก็วันนี้อย่าโตขึ้นนะ อ่า
ตัว ตัว
แมนแมน เอาตัวเราเห็นงามอยู่แล้ว วิว วิวเอ้ยตัวก็อยากเบอร์เดย์อยู่บ่ลูก
ได้เป่ามันหัดแน่นกับบ่ใส่ก็ยะลูก
คันคันนะฮะให้ยิ้มมึงดูหายิ้มมึงดูหา ให้
นี่แหละยิ้มมานี่แหละ
ยิ้มมาดูยิ้มมาดูยิ้มป้ามึงดูหา งามแต่ดิ
ได้ไปบ่เก่ง
อดน้ำเดือนหน้าเป้าเจ้าน่ะ วันที่วันที่สิบเอ็ดเด้เนาะ
แห้งได้สิญาติกันเปล่าไว้เนาะ
สิบ เอ็ดกุมภานี่
เอ้ยได้น้ำลายปูนป้าแล้วบุ บ่ไม่เส้นให้ลูกมัน
อืม อ่ะใช่ไหมอ้วนนะ
อยู่นอก
คุยโทรศัพท์
บอกจำกันหน่อยอ่างก็เอาเงินอยู่นอก
อืม นั่งคนเดียวคนใดอยู่ในนอกกู
ก็เอาเงินมาเลย
<laughs> เอ้า พิงกี้อย่าบ่ขึ้นกับยาลูก บุ้งก็หอยตั้งแต่อยู่หน้าบ้าน ลามอดพี่ โอ้
แข่งกันนะนะลิน
อืมไปรอก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย รอเพิ่นเป่าเค้กก่อน ผู้ไปเข้าห้องน้ำอะไรยังขอเจ้าเลย ไปอยากบันไปกันจอบเค้กสบายดีถามหาอยู่เมื่อกี้นี่ให้แม่อ้วนไปใช้เหรอ
เอ้า
โอ้
เรียกยังน่ะ
โอ้หมกปุ้งเลย มึงแน่เพิ่นมีโซฟานั่งแล้วยังอยากนั่งอะไรนี่อีกเฮ้ย เออ
เมื่อยน้ำเล็กน้อยเด้
ตั้งแต่ตั้งแต่มาในโต๊ะตัวนี้นะจองเลยเลย ผมเจ้าไปเห็นอยู่ทางไหนก็ชื่อมาให้ลูกข่อยเด้อ
บ่ บ่เฮง
มาแล้วก็บ่โต๊ะบ่ได้ปะเลยเลย
อ่าอีหยังนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีหยังนี่
พิง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูหามึงดูหา ว้าย มึงยังไงนี่ อย่าลูกลูกสาวข่อยขึ้นไข่นะ
งูเห่าอีกได้
โอ้ยเอาออกลูกเอาออกเอาออกออก
ฮะ ลูกคอยนะ
อืมก็เตี้ยเลยนะ เอ้ยข้อข้อไปอ้วนว่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ข้อข้อไปอ้วนด้วยค่ะคืออีหน่อยนะ
มันมันนิ่มๆนะ
แบบว่าไอ้ น้องพิงย่านลูกหลานน้องพิงย่านเนี่ยโอ้
แนงแนงลูกสาวเหรอ
เจ้าลูกอ่ะ อย่าอย่าลูกเอ้ยเดี๋ยวให้ลูกหลานถึงตากันอย่าวิอย่าวิ อย่าวิลูกหลานอย่าวิอ่ะลูกอ่ะ
คนนอก
บ่ย่านก็อย่าลูก ย่านนะ เดี๋ยวว่าเอ้ย ลงลงมาลงมาจากบันไดนะ
ปีกายนี่ว่า แม่เพิ่นบอกให้ให้คอยเอาเค้กมาให้น้องสาธิตเอามาให้ก็ยังจะเอาเมื่ออีกนะที่มันว่า
ถ้าบ่ย่านได้วันนี้เฮ้ย เฮ้ยไม่อ้วนนี่ว่าย่านนะไม่อ้วนบัดนี้ มาสแกนแม่เราบัดนี้ไม่ใช่ไม่อ้วนไม่ลูกไปไม่ใช่ไม่อ้วนไป ไปไปไป
เอาลงนะเก้าอี้นี่ย่านนะ
ห่วงแน่ยันหมูเอาโต๊ะเพิ่นแน่เช็ดไม่อ้วนเอ้ย หยอกไม่อ้วน หยอกไม่อ้วนด้วยหยอกไม่อ้วนด้วยค่ะ โอ้ย สีแดงคือกันเลยบัดเลย อืม เฮ้ยเขาเข้าไปอ้วนด้วยค่ะ อุ้ยย่านได้ย่านงูเขียวได้งูยังงูงูอย่างว่างูเห่าอ่ะตัวนี้ เอ้ย
ว้ายอุ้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 ย อุ้ย ย่าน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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยคอยสิย่านเองแล้วดิเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวัง
เฮ้ยคิดเดียวได้ว่าเฮ็ดย่านกะ
ย่านงูย่านงู
อุ้ย อุ้ย
ลื่นหมูเด้
เออ
นายอันนี้
เงียบเงียบเก็บเรียบเลยนะนี่
บ่จักเก้าอี้บ่จักหยังข่อยบ่เฮ็ด เป็นหยังอีกบ่ดิแม่แม่แม่เอา
อยากอยากขึ้นเลย
โอ้ย
โอ้ อุ้ย ลูก เออแล้วก้าวเจ้าก็ว่าเป็นแบบนี้ลูกเจ้าเห็นหมูลายป่ะ ใช่ไหมอ้วนหูไปใส่สบายไปเอาไปใส่สบายไปลูกไป
เออไปใส่
ไปใส่สบายไปไปใส่สบายเด้อเออไปลูกไปเนอะเซ็ตบาดนี้เซ็ตเฮ้ยใส่สบายแล้วอู้ เออ เออ อยากหม้อละติ นี่ก็อยากหม้อได้นี่กะ อืมข่อย ลูกข่อย ฮะ กินเหล้ากับเมื่อแล้วบัดนี่ผู้ อ้าวจะไปใกล้ลูกข่อยบัดนี่ อู้ บางไหนจะบอกลูกข่อยอู้พุ่นอ่ะเซ็ตบัดนี่ คุณเจ้าของวันเกิด แม่แม่เอ้ยเปียวขอถ้วยเป้าก็บวงให้หน่อยกว่า ให้ลูกสาวคอยนี่ เจ็ดบัดนี้เจ้าของวันเกิดกับเอื้อย โห อืม หัว โห
โยมไปใส่ก็หลุม
โดยลูกหละโดยโดยโดยอะไรแม่เอาให้ไหมแม่เอาให้มา เอาเฮ็ดได้ก็ลูก ฮะ
ทิชชู่มาอยู่บ่
อยู่รถผู้ใด
เป็นอย่างดอกคนเก่งคืออย่างนี้
ปลาเผาพันกระปุ่น
มั่งได้เฮ้ย
สุดเท่านี้ เผ็ดคำใหญ่เด้อว่าวนี้เนาะเพิ่นบอกนะ <coughs> สาว โอ้ โหขออนุญาตเด้อขอยก็สบายดีเด้อทางเจ้าภาพยัง ฮะ เผ็ดคำใหญ่ ว้า
ยันเบิดปลาหมูเด้
โห รุ่นนั้นว่ายกทั่วจานเนาะเป็นไงคะ
ไม่เลยพักมันหน่อยเลย
ฮะ
พักมันหน่อยเลย <laughs> มันหอยใหญ่บ่เลย
ทาก็น้อยเออ ไป โอเค มาเลยเฮ้ยเพิ่นประกาศยังไง เพิ่นกินแล้วยังหนีเมื่อเลิกบ่
อืม
ห่วยหนีแล้วเค้กเบาๆเกลือเนาะ
ตู้อยู่นอกบ่
กินแล้วยังหนีเมื่อเลิกเราอะเฮ้ย
โอ้ย
ตอนนี้เอาไอ้เนาะบาดเลย
ยังไป สร้างออกลูกบ่เนี่ย
อืม
เจ้ากินข้าวเมื่อเฮ้ย
พอกินพ่อเมื่อเพิ่นล่ะ อ่ะ
กินเมื่อเด้อกินเมื่อไว้เด้อ
ไม่อ้วนต้องกินลายดิปลาเนื้อแต่หัว
โอ้ย สิไว้ให้ผู้ได้กินเนาะ
<laughs> เพิ่นว่าให้กินดิ
เจ้าเจ้าจับกล้องกินดิ อืม
โอ้ยข่อยอิ่มมาได้ข่อยบ่ท้องด้วยนะพี่
เดี๋ยวว่า แม่นว่าสองถ้วยเค้กถ้วยเดียว
เฮ้ย ฮะ
เห็นจานเดียวสิ จานนึงเจ้ากินบ่
โอ้ยข่อยอื่นน้องไหน จานหนึ่ง
ไปเมื่อไปป่ะ
อืม ไปไปโอเคไปพี่น้องเลย จะรับวันเกิดของ ชื่อหยังก็ ผู้ผู้วันเกิดนี่ปิวป่ะ
เบลหรือเบลบ่จ๊ะ เบลเอเวล
เบลเอเบลน้องเอเบล โดย เออ
เบลเอเบล เบล
แม่แม่ ก็จะได้ขอจบคลิปก่อนให้พี่น้องเลย
ป้าป้าป้า ป้า
โดย บิวบิวบิวลูก บิวโอ้ให้เด้อบอลูกบอบอบอลูก โดยโดยอ้าวโอเคเฮ้ยพี่น้องเลยขอจบไปก่อน
มันก็เป็นที่เดียวนี่
ไปแล้วสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดีแล้วกูอยากขนมด้วย
ไปไปไป
อ๋อแม่ แม่ให้น้ำผิงไง
ขอญาตน้องอันที่สอง